จ๋อไปไหนครับ
ตกใจหมด เราตกใจ
ไปไหนละ
นี่ นั่งอยู่ใหม่ก็ไม่มี
สูงจังวะ จ๋อ โอ้ย ข้างบนครับ
นมัสการค่ะท่านหอย <laughs> และเนนโอ
เดี๋ยว
ไป
ขึ้นไปสูงจังจ๋อ
ปกติบอกอยู่จ๋อ
ปกติอยู่กับชั้นล่างไม่ใช่เหรอจ๋อทำไมขึ้นขึ้นไปข้างบนน่ะ
คุณพี่หอยมาแล้วเจ้าคะ
จ๋อเร็ว
โมะโมะ
อะไรนี่
คำของพี่หอยโมะโมะ
อะไรนี่
ไม่รู้พื้นดินมันยุบลงไปอ่ะ
จ๋อบ้านสุดแล้วจ๋อ
<laughs> โยบ้านสุดแล้วพื้นดินพื้นดินยุบอ่ะดูดิ
อยู่พี่หอยน้ำหนักเยอะ
ไม่ผมเหยียบตั้งแต่เมื่อวานแล้วพี่ มันยุบตั้งแต่เมื่อวาน
ไม่เห็นหน้าจอเลยอ่ะ
ว่าจอสุดแล้ว
<laughs> บ้านนี้ก็ไม่เห็น โอ้ขึ้นมาหลบอะไรบนนั้นเนาะ
เราต้องเคลียร์หาหรือยังครับ
จ๋อ หลับแล้วนี่ เฮ้ย <laughs>
เราลดน้ำมนต์ให้นะพี่
จ๋อ หัวใส่อิ่มนะฮะปีกตัวแล้วครับความวุ่นวายครับ ก็ผมเบื่อหน่ายความวุ่นวายเหลือเกินนะ
จออยากนอนด้วย เออ
ง่วงนอนแล้วครับเนี่ย
หอยกับพี่นะ ค่อยโอเคไหม มัน โหตัวแข็งมันอ่านไม่ได้
เดี๋ยว ใส่ไป
อย่าไปเข้าอย่า
<laughs> จ๋อ ตื่น ตื่นจ๋อ
สวัสดีครับ อะไรนะ
นิ่งเลยฮะ
ให้กำลังใจครับผมสวัสดีเพื่อนๆทุกคนครับ
ไม่ลงมาแล้วฮะ
จ๋อง่วงนอนค่ะ มาจ๋อไปแล้ว เฮ้ย เฮ้ย
ดูไข่ไปก่อนฮะ
สวัสดีครับขอให้ปังๆเฮงๆรวยๆครับ
ทุบ สั่นจอฮะสั่นจอก็กระสั่นด้วยฮะ ไม่ลงมาเลยฮะจะอิ่มแล้วฮะง่วงนอนนะครับ ไปแล้วครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ